กูหิวข้าว
ฮะ
กูหิวข้าว
ปะโถเอ้ยแล้วก็ไม่พูดให้มันรู้เรื่องมาเดี๋ยวกูพาไป
เอ้าไอ้เฟิร์สไอ้ต่อเฮ้ยกูอยู่คนเดียวมึงที่กูทำไม
มึงพากูมาที่ไหนเนี่ย
พามาสั่งอาหารไง
แล้วมึงไม่พาไปร้านข้าว
เอ้านี่มันยุค ห้าจี แล้วมึงไปอยู่ไหนมา ห้าจี มาสั่งอาหารที่ไหนก็ได้บนประเทศไทยเนี่ย
ไม่สั่งยังไง
เอ้าก็แอป Grab ไง
แก๊ป
Grab
แก๊ป
มึงลองพูด Grab ดิ
แกร็บ
เออนี่นี่มันมันไม่น่าจะหิวธรรมดานะหิวจนแสบท้องจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะกูเลย
มึงสั่งแอปให้กูเลยดิ
เอางี้ถ้ากูสั่งอ่ะมันจะไม่ชำนาญกูเดี๋ยวกูให้มึงสั่งเองนี่เดี๋ยวไปดูวิธีการสั่ง
แค่คุณเข้าแอปพลิเคชัน Grab และกดสั่งอาหารกับร้านค้าที่ร่วมแคมเปญโดยใช้ Grab Pay ในการชำระเงิน จากนั้นให้กรอกรหัสโค้ดที่ได้จากโปรโมชั่นคุ้มสี่ต่อ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้สั่งอาหารในราคาสุดคุ้มไปเลย
นั่นมาแล้วเดี๋ยวกูออกไปเอาไหม
แล้วมึงไม่ว้าไปอ่ะ
มานาหมด
โอ้โห
เป็นยังไงเสียงมึงนี่ลงเลยนะดูมึงดูนี่ของแต่ละอย่างมีแต่ของน่ากิน
น่ากิน
เออ นายยังไม่ได้หิวขนาดนั้นหรอก
อืมก็ไส้กิ้วเหมือนกัน
ไม่ต่างกัน <laughs> ไม่ต่างกัน
<laughs> มึงอย่าหัวเราะดิมึงอย่าขายมึงก็ขาย
ให้มัน ให้มันจบก่อน
ให้มันจบไป
เรื่องราวให้มันจบก่อน
แต่กูจะหยิบเป็นไอ้นี่ไม่ได้
ไม่จะไม่ได้ไม่ได้
ถ้าถ้าจะขอกินก่อน
ไม่ได้ ให้ดูนี่ให้ชื่นชมมันก่อนว่าขนาดนั่งอยู่กับที่อย่างเงี้ยของยังมาเสิร์ฟ
มึงสร้างมาขนาดนี้มันจะคุ้มเหรอวะ
คุ้มสิต่อ
คุ้มยังไง
Grab Food ปรากฏการณ์คุ้มสี่ต่อในสั่งเดียว ถ้าคุณไม่หยุดสั่ง เราก็ไม่หยุดลด คุ้มที่หนึ่งดีลร้านค้าลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ รวมหลายๆร้าน อร่อยทั่วฟ้าเมืองไทย มาลดหั่นราคาท้าพายุอิ่มอร่อยได้สุดคุ้มไม่มีใครต้าน คุ้มที่สองโค้ดลดเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มอบโค้ดลดสุดพิเศษ ให้อิ่มฟินคุ้มกระจายใส่รหัส แอล โอ ดี เอ็กซ์ สี่ ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาท ขั้นต่ำ แปดสิบ บาท เมื่อจ่ายผ่าน Grab Pay และ Grab Pay Wallet เท่านั้น คุ้มที่สาม ส่งฟรีทั้งปี รับสิทธิ์ส่งฟรี ไม่อั้นตลอดปี สูงสุดครั้งละ ยี่สิบ บาท เพียงสมัครแพ็กเกจ Grab Unlimited จ่ายราคาเบาๆ เริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่ง บาท คุ้มที่สี่เครดิตคืนเงิน สูงสุดหนึ่งร้อยบาทรับเครดิตเงินคืนทุกออเดอร์ให้คุณสั่งต่อยาวไปเป็นเครดิตเงินคืนครั้งละห้าบาทสูงสุดยี่สิบครั้ง
โอ้โหอย่างนี้ก็คุ้มมาดิ
กูกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วอย่างนี้ก็กินเลยดิเพื่อน
ก็ต้องกินนะดิ
อ้าว